ตัวเราเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่บนโลกใบนี้ ไม่มีแม่ผู้ให้กำเนิด แต่ว่าเพราะยังมีมือที่คอยโอบอุ้ม และประคับประคอง มีสายตาที่คอยเฝ้ามอง มีเสียงที่คอยปลอบโยนและเตือนสติ เพราะมีหมาม้า วีวีโอจึงเข้มแข็งขึ้น มาม่า มาม่าจะไปไหน
อย่าดื้อสิวิวิโอ มาม่าต้องไปทำงานที่หน่วยนะ
มาม่า
ไม่เอาน่าวิวิโอ ไหน ลองยืนขึ้นด้วยตัวเองสิจ๊ะ
ตายจริง วีวีโอเป็นอะไรไปจ๊ะ
ไม่ได้นะ เฟดจัง
มาม่าเจ็บจังเลยค่ะ
เอ้าวิวิโอ มาม่านาโนฮะอยู่ตรงนี้ไง มาสิจ๊ะ
นาโนฮะไม่ได้นะ วีวีโอยังเด็กอยู่นะ เอ้า ฮึ
มาม่าเฟด
เอ้า ระวังหน่อยนะถ้าวีวีโอบาดเจ็บขึ้นมาทั้งหม่าม้านาโนฮะกับหม่าม้าเฟดจะต้องร้องไห้แน่ๆเลย อ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ
แหมแหม มาม่าเฟดฉันจะตามใจเกินไปหรือเปล่านะ
หม่าม้านาโนฮะเข้มงวดเกินไปต่างหากล่ะ
ถ้าเฟดจังเอาแต่ตามใจ อีกหน่อยวิวิโอก็จะเสียเด็กนะสิ
แต่นี่วีวีโอยังเด็กอยู่นะนาโนฮะน่าจะใจดีกับลูกกว่านี้สิ
เฟดจังน่ะชักจะใจอ่อนเกินไปแล้วนะ
Defensor one. Sonic Boom.
อาร์เคฟลัช
Sonic Boom.
สตาร์ไลท์ ฟาแลน
เจาะทะลุเข้าไปเลย
มาม่าอย่าทะเลาะกันนะคะ อย่าเข้ามานะ มาม่านาโนฮะ มาม่าเฟด หนูน่ะ ยืนได้แล้ว เพราะหนู เคยสัญญาว่า จะเข้มแข็งขึ้น
วิวิโอ มาม่าขอโทษนะ
นี่มาม่าเฟด
จ้ะวีวีโอ
มาม่านาโนฮะ
จ้ะ
ไม่ทะเลาะกันแล้วใช่ไหม
จ้ะ ไม่ทะเลาะกันแล้วจ้ะ เนอะมาม่านาโนฮะ
พวกเรารักกันดีออกเนอะ มาม่าเฟด
วีวีโอรักมาม่าที่สุดเลย
แม่
สุดยอดจริงๆเลยฮะเมื่อกี้ ตื่นเต้นตกใจนะเอฟเฟกต์
นั่น
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก้อนหินหน่อยนะใครเล่นเป็นก้อนหินเนี่ย
ไม่ใช่ prop เยอะจริงๆเลยนะคะทีมนี้
ไม่ ไม่รู้ อ่ะคุยกับใครได้คะ
สวัสดีค่ะ ส่งตัวแทนหนึ่งคนเลย
อ่ะ อ่ะ โอ้โห อ่ะน้องเปิ้ลคุยเลยฮะ
อ่ะมามาสวัสดีค่ะวันนี้แต่งชุดแต่งกายเป็นอะไรคะแล้วก็
ระวังนะถ้าพูดไม่ดีน้องมีกระทานี่ฟาดตายเลยนะปล่อยพลังใส่เลยนะ
เออ นั่นน่ะสิ เอาวันนี้มาในชุดอะไรคะ
ค่ะทากามาจิ Nanoha จากเอ่อ Nanoha Striker ค่ะ
รู้จักไหมคะ
เมื่อกี้คือหนึ่งตอนในในเรื่องใช่ป่ะฮะ
ในเรื่อง
คือคือคนนี้คือสองคนนี้ทะเลาะกัน คนนี้หกล้มหกล้มมาโดนเออ
นั่นน่ะสิ
ก็เลยแตกกันใช่เมื่อกี้คือหกล้มเนี่ยเมื่อกี้วิ่งหกล้มใช่ไหม
ไม่ใช่ เขาหกเขามาห้าม
บ้าอ๋อเขามาห้ามทะเลาะกันไม่อยากเพื่อนทะเลาะกันโอเคขอบคุณมากฮะ
ไม่ได้ล้มกัน เอ อ ขอบคุณค่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อนนะคะ
อ่าไปเมื่อกี้เห็นไงเห็นน้องวิ่งมาแล้วแบบเอ้า
หกล้ม
ล้ม
เขามาห้าม
เห็นเขาฟาด